โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะทำการแจกตัวนะครับ แต่ว่าการแจกตัวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คือเราจะปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่นะครับทุกคน แล้วไปขอของนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อี วี Robux Shop ร้านบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการกด game pass ด้วย rate แปลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map All Star map Anime Fighter และ map อื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะคะ
โอเคครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะรบกวนช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ใครไม่กดไลค์กดติดตามใจร้ายมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมจะแจกตัว เจ็ดสิบ ที การแจกของผมนะครับ นั่นก็คือผมนะครับจะไปขอสัตว์เลี้ยงคนในเซิร์ฟนะครับ ถ้าเขาให้สัตว์เลี้ยงมาตัวอะไรก็ได้นะครับทุกคน เราจะให้คืน เจ็ดสิบ ทีนะครับทุกคน โอเคเนาะประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะไปรับชมคลิปกันเลยไปกันเลยครับ ร้าน Roblox Toy Code Thailand ร้านบริการขายโค้ดใน Roblox ราคาถูกสุดคุ้ม และนอกจากนั้นยังมีบริการขายกล่องสุ่มโค้ด Roblox อีกด้วย เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้น และเพื่อนๆคนไหนนะครับ บอกว่ามาจากช่องผมนะครับ ใส่โค้ดนี้เลยนะครับ Tommy นะครับทุกคน ทุกคนจะได้ สิบ point ไปใช้ฟรีๆเลยนะครับ ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อคนเท่านั้นนะครับผม สามารถทักเพจได้เลยบอกโค้ดโอเคนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Roblox Toy Code Thailand ด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้น่าจะมีคนจำตัวละครเราไม่ได้เนาะ มีแต่จำชื่อเราได้นะ เดี๋ยวนะ คิดว่าเดินเดินเวียนเทียนหรือไงเนี่ย ดูสิทุกคนเหมือนเดินเวียนเทียน เราไม่ใช่โบสถ์นะครับ บ้าบอนะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราหาคนก่อนดีกว่านะ ที่เราจะแจกเนาะ โอเค สามคนนี้นะครับ เขารู้จักเราแหละใช่ไหม เราเอาสามคนนี้เลยดีไหม เอาสามคนนี้แหละ โอเคเนาะ มาทุกคน คือตอนนี้นะครับ เราได้เอาตัวออก แต่ว่าเขาจำชื่อได้อยู่อะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะดูจากตัวละครเรานะครับ ไม่ได้ดูจากตัวละครดูจากชื่อเรานะครับ เห็นไหม เราน่าจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน ไอ ดี เลยนะครับทุกคน ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วที่หนึ่งนะครับ ก็มี โอ้โห ในเซิร์ฟนี้นะครับ damage อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เลยนะ แล้วต่างจากเรานะครับ เรา damage สอง เลยนะครับ ตรงนี้นะ โอ้โห damage น้อยมากๆเลยนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปหา หาคนก่อนนะ เริ่มจากเอากลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องเปิด trade ก่อนนะครับ เราขออนุญาตเปิด trade เป็น all นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์ภาษาไทยได้หรือเปล่า สวัสดี ครับ เอา เดี๋ยวอะไรเนี่ย สวัสดีครับ เอา <laughs> โบกมือเฉย สวัสดีครับ โบกมือเฉยเลยนะครับ โอ้โห โบกมือเฉยเลยนะ เอ้า หรือว่าเขา เขาเป็นเพื่อนกัน เขามาด้วยกัน ยังไงเนี่ยทุกคน เขาอ่านไทยเราออกหรือเปล่า ดีครับ อ๋อ โอเค ขอ ตัวละครหน่อยได้ไหมครับ เออ ขอตัวละครหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราต้องพิมพ์ศูนย์จุด ขอตัวละครหน่อยครับ เออ ขอตัวละคร ขอตัวละครหน่อยครับ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า <laughs> เราคุยกับคนนี้ ขอได้หรือเปล่า คนไหนดีอ่ะ คนไหนดีอ่ะ ทุกคน เราจะขอคนไหนดีอ่ะ ได้ครับ อ่า เอา เอา เอาคนนี้ละกัน เอาคนนี้ละกัน มาทุกคน เดี๋ยวเราจะเทรดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเทรดไปนะ ไหนวะ เอ้า เขาปิด เขาปิดเทรดอ่ะ ทำไงดีทุกคน เขาปิดเทรดนะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า โอ้โห เขาให้สองทีมานะครับทุกคน โอเค รับก็ได้นะครับ สองทีนะครับ ตอนนี้นะ โอเค เราได้ เราได้ตัวสองทีมาแล้วนะครับ โอเค คนนี้นะครับ ให้เราหนึ่งแล้ว ให้เราหนึ่งตัวแล้วนะครับ โอ้โห damage เราเพิ่มเป็น สองจุดเจ็ดสาม ทีเลยนะครับ ตอนนี้นะ อ่ะ คนนี้นะครับ เอา เอา อะไรเนี่ย ทำไมเขาลอยได้ เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนดีกว่านะครับ แอมนูบ เอา อะไรเนี่ย Player is เอาเขาเทรดอยู่ ไม่นะ เขาเทรดกับใครอ่ะทุกคน เขาเทรดกับใครให้แล้ว โอเค ให้แล้วนะครับ หรือว่าเราจะจิกไปดี เราจะแจกคืนดีหรือเปล่า แจกคืนแหละเนาะ เพราะว่าคอนเทนต์นะครับทุกคน ได้เวลาเอา เจ็ดสิบ ทีออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็น เจิบขอเอาตัวนี้เข้าก่อนนะ เจิบเอาตัว เจ็ดสิบ ทีวิตาวออกมาครับทุกคน เราไม่ได้ดู buff เลยนะครับ ตอนนี้ อ่า ออกมาแล้วครับ เป็น buff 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 อ่อนมากเลยครับ บอกเลยเมื่อกี้ใครให้เราวะ ตะกี้ใครให้เราวะทุกคน เราลืมชื่อนะ น่าจะเป็นคนนี้แหละเนาะ อ่า เอาไปเลยครับ ให้คืนนะครับ ให้ ให้คืนครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราแจกเซิร์ฟนี้สองคนก่อน เดี๋ยวเราจะทำการย้ายเซิร์ฟนะครับ โอเคเนาะ เออ เติบเติบคนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ แอมนูบ อ่า ขอ trade ไปนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าได้ครับใช่ไหม โอเค ขอตัวหน่อยสิ ขอตัวหน่อยสิ ดูซิทุกคนเขาจะให้เราหรือเปล่า โอ้โห เขาให้ห้าทีมานะครับ เขาให้ห้าทีมานะ อ่า รับเทรดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าธนาคารไปเอามาอีกนะทุกคน อะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวธนาคารกดรับไม่ได้อีก แย่เลยนะครับทุกคน แย่เลยนะ โอ้ย เดี๋ยวผมกดโอเคไม่ได้ โอเคได้แล้วได้แล้ว My Bank นะครับ เอาตัว เจ็ดสิบ ทีไปนะคะ ตัว เจ็ดสิบ ทีเราไว้อีกรหัสรองนะครับ ทุกคนเยอะมาก เออ เจ็ดสิบ ทีเหมือนมีประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวรหัสรอง ส่วนรหัสนี้ก็มี สิบ สิบห้า ตัวนะ ก็เป็น สามสิบห้า ตัวแล้ว เออ ไป เราให้คืนนะครับ เอาไปเลย โอเคครับทุกคน คนนี้นะครับ เราก็ให้ เจ็ดสิบ ทีไป รวมกับอีกเงิน สองล้านไป ไม่รู้นะครับ เราไม่ได้นับนะ สองร้อยล้านเหรอ เออ เราพิมพ์ไปแล้วเนาะ เราอันนั้นไม่ได้ด้วยทุกคน เราพิมพ์ไปแล้ว นี่เรามาแจกนะครับทุกคน เราพิมพ์ไปแล้วนะครับ โอ้โห ไปะปะ เรียบร้อย เอาไปแจก ผมให้ เอาไหม อุ๊ย เขาบอกผมให้เหรอ ตุ๊บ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 แป๊บนะแป๊บนะ ทุกคนเราเอาตัวโอเคครับทุกคน
โอเข้าก่อน
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามาเห็นคนนี้นะครับ Hi เราขอทักก่อนนะครับทุกคน Hi ดูซิเขาจะตอบเราหรือเปล่านะครับ คิดคิวด้วยอ่ะ ชื่อน่ารักเกิน อ่า เด็กน่ารักเหรอ คนไทยหรือคนอังกฤษอ่ะ Hi เดี๋ยวเราทักไปก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์สวัสดีครับด้วยนะครับ เผื่อเขาอ่านคำว่า Hi ไม่ออกเนาะ สวัสดีครับ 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 ไหนเอ่ย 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 ตอบเราหน่อยสิ ต้องตอบเราแล้วนะ Hi Can you give me pet อ่า ต้องถามก่อนนะครับ ต้องถามก่อนนะ คนอังกฤษก็ ก็จะยากหน่อยเนาะทุกคนเนาะ Can you give me pet One more One more <gasps> คนนี้เป็น เอฟ ซี ทุกคน สตรีมไหมวันนี้ใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับ No โอ้โห One more อะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้ พิมพ์ พิมพ์ว่าอะไร <laughs> พิมพ์ว่า One more please One more please อะไรก็ได้ เออ อะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้ เดี๋ยวให้คืนนะครับ ให้คืนเจ็ดสิบทีเลยนะ อะไรก็ได้ Trade me please ขอร้อง ฮะ โอ้โห All my pet ทำเพื่อฟาร์ม อื้อหือ ใจร้ายมากๆเลยนะครับ ดูสิทุกคน เราจะมาทำคอนเทนต์ โอเคครับทุกคน ผมว่ามันก็ยากอยู่นะครับ ถ้าเราแจก เอฟ ซี ของเราอะเนาะ เอฟ ซี ของเราก็ให้นะ แต่ว่าถ้าแจกกับฝรั่งอะ เขาบอกว่าเขาสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของเขาเอาไว้สำหรับฟาร์มอะทุกคน เศร้าเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับถึง ห้าร้อย ไลค์ เราจะมาทำต่อนะครับทุกคน โอเคนะครับ บ๊ายบาย